ไก่ทอดหาดใหญ่ร้อนๆ
อืมใจ พูดใหม่ดิ
ไก่ทอดหาดใหญ่ร้อนๆเลย
เออ อุ้ยสีสวยอะลูกอืม
อืม นี่โอเค
อืม
นี่โอ้โห
โห
ถ้ายิ่งไปใส่หอมเจียวแบบโอ้โห ไปดูคลิปกันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ผมสั่งแป้งมาแล้วก็กระเทียมเจียวมานะครับ กระเทียมเจียวหรือหอมเจียวไม่รู้อ่ะ
หอมครับ
น่าจะหอมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมากรีดกล่องเลยนะครับ อืมอันนี้น่าจะ หอมนะครับ แล้วก็แป้งทอดไก่
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ นี่
แกะรู้ไหมลูก
อืม
ไหนดูดิ แกะ ชิมเลยเหรอ
ยังไม่ชิมอะครับไม่รู้ รสชาติแบบมันจะขมๆหอมนะครับ พี่ผมชอบ แล้วก็น้ำจิ้ม หรือเปล่า
อืม
ใช่ครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
เดี๋ยว
อืมกินแล้วใช่ไหม ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ นี่ น้ำจิ้มรสเด็ด
อ่านดิ
ไม่ใส่แป้งไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูด แต่ใส่รสดีนะครับ
เหรอ เขาบอกว่าลูก
พูดเล่น
อือหือ อ๋อมีสามอย่างมีสามอย่างอันนี้
น่าจะอร่อย มีสามอย่างก็มีแป้งทอดนะครับ แป้งทอดไก่สำเร็จรูป สี่ห่อ แล้วก็ น้ำจิ้มไก่นะครับ แล้วก็ หอมเจียว เหมือนไม่ใครแอบกินเลยอะ แกะแป้งนะครับ
อ่าได้ลูกได้
เพราะว่า แป้งมันใช้เวลาหมักตั้งสี่ชั่วโมงเลยนะครับ หยิบไม่ได้ โอ๊ยเจ็บ ไก่ทอดแป้ง แป้งสำเร็จรูปไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ อร่อยถึงเครื่องกรอบนอกนุ่มใน ฟินทุกคำจำติดใจด้วย หมักแล้วทอดนะครับ
อืม
ขั้นตอนก็จะมี อันนี้สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับไก่ทอดนัสรินหนึ่งถุงไก่หนึ่งกิโลกรัมไก่ใช้ส่วนไหนก็ได้ แล้วก็น้ำ เอ่อหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็กระเทียมหนึ่งหัว เดี๋ยวพอแค่นี้นะครับ
ผมจะมาตำกระเทียมเลยนะครับ
กระเทียมก็แตกแล้วนะครับ ได้
ก็
ก็พักไก่ไว้ก่อนนะครับผมจะมาทำแป้งหมักเลยนะครับ
ก็เดี๋ยว
ขั้นตอนก็คือ ผมก็ต้องใส่แป้งลงไปในชามนี้นะครับ หนึ่งถุงเลย แล้วก็ ใส่น้ำ ใส่น้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับนะครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับ แล้วก็คนนะครับ
หนึ่งกิโลต่อหนึ่ง
ถุง แล้วก็หมักไว้ ใช้มือเลยนะครับทำเองกินเอง ต้องหมักทิ้งไว้สี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ให้มันทั่วๆ
กินดีเนาะ
ได้กลิ่นหอม
สีสันสวยด้วยลูก พักไว้เนาะ
แล้วก็พักไว้สี่ชั่วโมงครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันสี่ชั่วโมงหน้านะครับ
เดี๋ยวเจอกัน
มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ผ่านไปสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ สี่ชั่วโมงครึ่งด้วยซ้ำนะครับ ก็ นี่ครับไก่ก็กลายเป็นแบบนี้เหมือนจะหมักเข้าที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเปิดเตาเปิดเตาก่อนนะครับ แล้วก็ รอให้เตาทำความร้อนนะครับ ปิดฝาก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ไก่ที่ผมจะมาทำนะครับ ก็คือแป้งของไก่ทอดนัสลินนะครับ จริงๆก็คือไก่ทอดหาดใหญ่นี่แหละครับ แต่ว่าเป็นแป้งของแบรนด์นัสลิน วิธีก็ วิธีการทอดนะครับ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนำไก่ลงไปทอดนะครับ แล้วก็ใส่ไก่ลงไป หลังจากใส่ไก่ลงไปแล้ว ให้ลดไฟเบาลงระหว่างทอด ให้ใช้ไฟกลาง ทอดจนไก่สุกได้ที่ จะได้ไก่ที่หอมถึงเครื่องเทศแบบไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ
ตามไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ
ต้องใช้ไฟแรงเท่าไหร่
เดี๋ยวตอนนี้ จะใช้เป็นพันหกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลดเป็นหนึ่งพัน
อืม
แค่สีแค่สีเครื่องเทศหมักก็น่ากินแล้วนะครับ
ก็น่ากินแล้ว
คือกลิ่นหอมมาก ไม่รู้ว่าตอนทอดจะหอมขนาดไหน เริ่มเดือดแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลงไก่ไปเลย เอาข้างล่างก่อนใช่ไหมครับ
อืม อืม สวยนะ จะได้บอกไฟ
รอเวลานะครับ ร้อนอยู่นะครับ แบบปกติก็ร้อนแล้วยิ่งมาทอดไก่อีกร้อนมากเลย น่าจะได้แล้วนะครับ มีการเปลี่ยนหม้อนิดนึง
โอ้โหสวยอยู่นะ
ครับสวย
โอ้
อ่ะอันนี้สวย
จะเดือดจะเดือด
อันนี้คืออันครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอันต่อไปเลย คืออันนี้ไฟเบาสุดเลยนะครับ เพราะว่ามันแบบมันเหมือนมันร้อนมากเลยอะ แค่สามชิ้นก็เต็มแล้วครับ เดี๋ยวเวลาเอาขึ้นยาก
โอ้โหชิมไหมชิมไหม
เดี๋ยวรอก่อนครับ อันนี้ครั้งแรกนะครับ ยังสวย ครั้งต่อไปต้องสวยมากๆ นี่นะครับ สวยงามไหมครับ
อืม
นี่ เยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มเป็นแล้วนะครับ คือต้องพยายามให้มันแบบไม่ติดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้
สีสวยด้วยเนาะ
สีสวยด้วยครับ น้ำมันกำลังพอดีเลย ก็เดี๋ยวไปดูตอนทอดเสร็จเลยนะครับ เป็นนั้นว่าตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมปิดเตาแล้วแต่ว่ามันยังเดือดอยู่นะครับ ก็นี่ที่เราทอดมานะครับ แล้วก็ผมจะเอาฝั่งนี้ขึ้นเลย นี่นะครับ สวยๆเลย ไก่ทอดหาดใหญ่ร้อนๆ
อืมใช่ พูดใหม่ดิ
ไก่ทอดหาดใหญ่ร้อนๆเลย
เออ ที่แฟนเข้าครัว
นี่นะ
อุ้ยสีสวยอะลูกอืม
อืม
อืม
โอเค นี่ โอ้โห
โอ้โห
ถ้ายิ่งไปใส่หอมเจียวแบบ โอ้โห
โอ้โห สวยจริงๆน่ากินนะคะ
นี่นะครับ สีสวยงามมาก กลิ่นหอมมากเลยนะครับ แบบหอมจริงๆ นี่ โห แล้วฟังเสียงเคาะนะครับ ไม่ไม่น่าได้ยินแต่คือผมจับแล้วกรอบนะครับ กรอบมากเลย กรอบแบบ โอ้โห เหมือนร้านทำเลยอะ
โอ้โห
ภูมิใจที่ทำได้นะครับ เพราะปกติทอดไก่ไม่เคยดีสักครั้งเลย อันนี้คือครั้งแรกที่สวยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะนำไปจัดจานก่อนนะครับ โห หอมมากเลยนะครับ นี่ สีสวยๆเลย เดี๋ยวผมก็จะให้คนในบ้านกินนะครับ นี่นะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ที่ผมทำเอง นี่ อ่าเดี๋ยวเรื่องชิมผมจะเอาไว้หลังจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ ดูภาพก่อนจบนะครับ ภาพสวยๆของไก่ทอด